ก่อนไปดูคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับหมอกด้วยแล้วกันนะครับ จุ๊บๆหากเราพูดถึงเรื่องประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอะไรให้เราค้นหาอีกมากมายมหาศาลเลยก็ว่าได้นะครับเพราะมีเรื่องราวที่แบบว่าน่าสนใจน่าแบบคิดค้นน่าเข้าไปหาคำตอบว่ามันมีอะไรที่นั่นบ้างและหนึ่งเรื่องในนั้นที่เราควรต้องรู้คือเรื่องของผู้นำประเทศวงเล็บคนแรกเลยแหละของเกาหลีเหนือว่าเขาคือใครและเพราะอะไรเขาถึงเปลี่ยนประเทศให้เป็นแบบนี้คิดอะไรอยู่กันแน่วะกับเรื่องราวนี้ครับของคิมเอลซังหรือว่าคิมอิลซุงผู้นำประเทศคนแรกของประเทศเกาหลีเหนือมาดูกันว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปตามรับฟังและรับชมกันได้เลยครับเท้าความก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยคิมอิลซุงเนี่ยไม่ได้ชื่อนี้นะครับไม่ได้ชื่อว่าคิมอิลซุงนะแต่ว่าตอนแรกมีชื่อว่าคิมซองจูคิมซองจูนะครับเกิดเมื่อวันที่ 15 เมษายน ปีพุทธศักราช 2455 โดยพ่อเนี่ยนะครับมีชื่อว่าคิมฮยอกเจกและแม่มีชื่อว่าคิมพันซอกโดยคิมอิลซุงหรือว่าคิมซองจูนะครับมีพี่น้อง2คนโดยที่ตัวเองเป็นพี่สูงสุดเลยและมีน้องชายครับชื่อว่าคิมยองจูแต่ก็บอกนะครับว่าแม่ของคิมอิลซุงหรือว่าแม่ของคิมซองจูเนี่ยนะครับเป็นคุณครูต้องบอกเลยนะครับว่าสมัยที่คิมอิลซุงเป็นเด็กนั้นนะมันมีการลุกรานของประเทศญี่ปุ่นทำให้ครอบครัวต้องอพยพไปอยู่ที่ประเทศจีนนั่นหมายความว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยคิมอิลซุงก็เลยต้องหนีจากประเทศเกาหลีเหนือครับไปอยู่ที่ประเทศจีนและก็ต้องเรียนภาษาจีนและก็ต้องพูดภาษาจีนด้วยต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะยังเป็นเด็กอยู่ด้วยเนาะทำให้การพูดภาษาเกาหลีเนี่ยก็คือ skill ลดลงแล้วก็ไปหนักได้ภาษาจีนเพิ่มมากขึ้นว่ากันว่าบางครั้งในคิมอิลซุงเนี่ยไม่สามารถพูดภาษาเกาหลีได้เลยเพราะว่าอยู่จีนมานานเกินจากนั้นครับคิมอิลซุงหรือว่าคิมซองจูเนี่ยก็เริ่มศึกษาเรียนต่อเรื่อยๆที่ประเทศจีนนั่นแหละพอเริ่มโตมาก็มีความคิดอยากจะกลับประเทศเกาหลีด้วยวิธีการปลดแอกโดยปลดแอกที่ว่านี้ก็คืออยากจะให้ญี่ปุ่นเนี่ย move on ไปจากเกาหลีได้แล้วพอเรียนไปเรียนมาก็เลย move on ตัวเองนี่แหละครับไปร่วมแก๊งเกี่ยวกับลัทธิต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคอมมิวนิสต์มีการร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือว่าสงครามทางเกาหลีแล้วก็มีการเกี่ยวข้องกับลัทธิคอมมิวนิสต์ไปทำอีท่าไหนไม่รู้นะครับจนกระทั่งมีข่าวลือออกมาว่าคิมอิลซุงเนี่ยหรือว่าคิมยองจูถูกจับโดยประเทศจีนนี่แหละเพราะตัวเองเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับลัทธิคอมมิวนิสต์แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องถกเถียงนะครับว่าเอ้ยถูกจับจริงหรอเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็บอกว่าไม่เห็นมีข่าวไม่เห็นมีหลักฐานอะไรเลยต้องบอกเลยว่าคิมอิลซุงหรือว่าคิมซองจูเนี่ยก็เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆจนในที่สุดครับตัวเองก็ได้สามารถที่จะไปเข้าร่วมพรรคการเมืองอย่างพรรคคอมมิวนิสต์จีน และในเวลาไล่เลี่ยกันฮะญี่ปุ่นเองก็มีการลุกลานประเทศแมนจูเรียซึ่งแมนจูเรียก็เป็นเขตจีนอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยเมื่อญี่ปุ่นมารุกรานแมนจูเรียจีนก็นิ่งนอนใจไม่ได้ก็เลยมีสงครามเกิดขึ้นระหว่างจีนกับญี่ปุ่นฮะแน่นอนครับคิมยองจูหรือว่าคิมอิลซุงเนี่ยเป็นคนเกาหลีเหนืออยู่แล้วแล้วก็มีแผลใจอยู่แล้วแหละที่ประเทศตัวเองเนี่ยโดนลุกรานโดยญี่ปุ่นฉะนั้นเนี่ยเมื่อญี่ปุ่นมาลุกรานจีนหรือว่าแมนจูเรียเนี่ยตัวเองก็เลยทนไม่ได้จึงไปเข้าร่วมกับทหารกองโจรคอมมิวนิสต์จีน เพื่อต่อต้านการลุกรานของญี่ปุ่น ซึ่งก็มีการต่อสู้การลุกรานของญี่ปุ่นแบบหลากหลายวิธีมากๆ ซึ่งในระหว่างที่มีการต่อสู้กับญี่ปุ่นนั้นน่ะคิมอิลซุงหรือว่าคิมโยจูเนี่ยนะครับก็ไปเจอกับคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเหวยเจิ้งเหมินซึ่งก็เป็นอาจารย์หรือว่าเป็นผู้มากประสบการณ์ด้านทางการทหาร มีความแข็งแกร่งแบบเปรียบเสมือนไอดอลด้วยความที่แบบเปรียบเหมือนไอดอลเนี่ยคิมอิลซุงก็เลยเลือกนายคนนี้นี่แหละให้เป็นเหมือนอาจารย์คอยแนะนำหรือว่าเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจอะไรประมาณนี้เมื่อมีไอดอลมีแรงจูงใจคิมอิลซุงก็เลยเริ่มฝึกวิชากับนายคนนี้มาตลอดเวลาจนตัวเองเนี่ยเริ่มมีความสามารถเริ่มเก่งขึ้นเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2478 คิมซองจูก็เปลี่ยนชื่อตัวเองทันทีให้เป็นคิมอิลซองและอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกองทัพจีนในแมนจูเรียนนั่นแหละเก่งไม่เก่งอ่ะถึงขั้นแบบมีบริวารเป็นของตัวเองมีกองทัพมีความไว้ใจจากแม่ทัพต่างๆเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยอ่ะบริวารแบบทหารเพียบต้องบอกเลยว่าในระหว่างนั้นน่ะสงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ยืดยาวมากๆจนถึงขั้นแบบสูญเสียประชากรทหารไปเยอะจนกระทั่งแม่ทัพก็สูญเสียเช่นกันคิมอิลซุงอ่ะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ยังรอดหรือว่ายังมีชีวิตอยู่และในขณะที่ฝ่ายตัวเองอ่ะประชากรลดลงแต่ฝ่ายศัตรูอ่ะมีฝ่ายประชากรเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งศัตรูก็มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับตัวเองสู้ไม่ไหวอยู่แล้วจึงตัดสินใจหนีฮะไปอยู่ที่เขตสหภาพโซเวียตในดินแดนฮาบารอฟประเทศรัสเซียเพื่อมีความหวังว่าตัวเองอาจจะได้ไปเข้าร่วมกับกองทัพแดงจะได้ไปงัดข้อกับญี่ปุ่นใหม่และระหว่างที่ตัวเองครับหนีไปอยู่ที่ประเทศรัสเซียนั้นตัวเองก็ไปพบรักและแต่งงานกับนางคิมจองซุกแล้วก็มีลูกในปีเดียวกันนั่นก็คือนายคิมจองอิลหรือว่าพ่อของคิมจองอึนคนปัจจุบันนี่แหละอย่างไรก็ตามภายในปีพุทธศักราช 2488 ในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเนี่ยสหภาพโซเวียตก็ทำการงัดข้อกับญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ารอบนี้ญี่ปุ่นแพ้สหภาพโซเวียตก็เลยไปทำการยึดเมืองกรุงเปียงยางได้สำเร็จฉะนั้นครับเมื่อตีเมืองแตกญี่ปุ่นถอยทัพไปได้ก็ต้องบอกว่าเกาหลีนั้นก็พ้นสภาพการเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นทันทีเป็นอิสระทันทีฮะแน่นอนครับเมื่อมีประเทศใดประเทศหนึ่งในโลกเนี่ยมีอิสระปุ๊บมหาอำนาจต่างๆก็อยากจะเข้ามาแทรกแซงอยู่แล้วต้องบอกว่าใช่ฮะมีสองมหาอำนาจเข้ามาชนกันในช่วงขณะนั้นนั่นคือสหภาพโซเวียตกับสหรัฐอเมริกาจะมาแย่งเกาหลีนี่แหละปรากฏว่าสหภาพโซเวียตได้ทางตอนเหนือของเกาหลีไปส่วนอเมริกาฮะได้ทางตอนใต้ของเกาหลีไปนั่นเราอาจจะบอกได้ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นของสหภาพโซเวียตและเกาหลีใต้เป็นของอเมริกาพอญี่ปุ่นออกไปปุ๊บแน่นอนครับมหาอำนาจมันแย่งประเทศกันแบบนี้สงครามมาแน่นอนฮะเพราะว่าสองมหาอำนาจนี้มีแนวคิดที่แตกต่างกันไม่เหมือนกันฉะนั้นด้วยความที่แตกต่างกันก็ฟาดกันอีกรอบหนึ่งฟาดไปฟาดมาสูญเสียผู้คนไปจำนวนมากสุดท้ายแล้วอ่ะงั้นไม่ฟาดกันก็ได้งั้นแบ่งไปเลยงั้นแกเอาเหนือไปฉันเอาใต้ไปสรุปก็คือสหภาพโซเวียตแกเอาภาคเหนือไปส่วนอเมริกาฉันเอาภาคใต้แล้วกันต่างคนต่างอยู่นะอย่ามาแย่งอย่ามาลุกรานกันนะแต่ว่าการแบ่งอะฮะมันไม่ได้แบบแบ่งปุ๊บปั๊บแล้วมันเสร็จในวันเดียวในระหว่างที่มีสงครามระหว่างสองมหาอำนาจอยู่นั้นนะฮะมันก็มีความคิดแบบว่าเกาหลีเนี่ยมันจะต้องมีผู้นำประเทศมันต้องมีคนคอยดูแลประเทศสิแล้วจะให้ใครมาเป็นดี ต้องบอกนะครับว่าฝั่งใต้เนี่ยมีอยู่แล้วมีชื่อว่าคุณฮอนยองแต่ว่าฝั่งเหนือคือไม่มีเว้ยทีนี้ฮะมีการเสนอชื่อจากฝั่งสหภาพโซเวียตเลยนะครับว่าเอ้ยฉันมีหนึ่งคนที่เก่งมากๆเขาชื่อว่าคิมอิลซุงเอาคนนี้ไหมปรากฏว่าเอาฮะใช่ฮะสหภาพโซเวียต support นายคิมอิลซุงจนสำเร็จได้เป็นผู้นำประเทศของเกาหลีเหนือได้สำเร็จเมื่อเหนือมีผู้นำแล้วเมื่อใต้มีผู้นำแล้วสองฝั่งเนี้ยก็แบบงั้นเรามารวมเป็นเกาหลีเดียวกันไหมจะได้แบบจบๆจะได้แบบอยู่ด้วยกันแบบ happy ending ตอนแรกทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มไปได้สวยครับเริ่มมีการยุบหลายองค์กรหลายหน่วยงานเอามารวมเป็นอันเดียวกันบริหารเกาหลีนู่นนี่นั่นซึ่งคิมอิลซุงเนี่ยก็มีความคิดว่าเฮ้ยในอดีตเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยมายึดเมืองของเราประเทศของเราฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการปฏิรูปที่ดินเพื่อขับไล่ญี่ปุ่นออกไปจากประเทศอีกเราจะไม่ยอมนะที่จะให้ญี่ปุ่นมันเป็นแบบเจ้าของที่ดินในประเทศเกาหลีมันไม่โอเคมันเริ่มสวยมันเริ่มดีขึ้นฮะจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2490 สหประชาชาติมีมติให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมีอำนาจปกครองทั้งทั่วสมุทรเกาหลีมันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ทุกประเทศควรจะมีอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าทางสหภาพโซเวียตกลับไม่เห็นด้วยฮะไม่เห็นด้วยไม่พอฮะแต่ว่าพยายามกีดกันทุกรูปแบบพร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อประเทศเกาหลีเหนือครับให้เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีโดยมีคิมอิลซุงนี่แหละครับเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ให้นายคิมอิลซุงเนี่ยไปจัดตั้งกองทัพล่าอาณานิคมเกาหลีแน่นอนครับสองประเทศที่กำลังจะรวมตัวกันแต่จู่ๆอีกฝั่งหนึ่งก็เปลี่ยนอะไรไปก็ไม่รู้แน่นอนครับความเป็นอยู่ก็เลยแต่คิมอิลซุงก็เริ่มเปลี่ยนแนวความคิดใหม่โดยเน้นการปกครองรูปแบบของโจเซฟสตาลินและเริ่มนำมาสู่การสร้างลัทธิบูชาบุคคลหรือว่า Cult of Personality เริ่มมีการปั้นรูปปั้นเต็งขึ้นมาเพื่อให้คนไปคำนับไปบูชาไปอะไรแบบนี้กระทั่งเห็นภาพเห็นอะไรแบบนี้ก็ต้องแบบคงคำนับโอ้ยเนี่ยผู้มีบุญคุณต่อประเทศเลยคือ feel แบบว่าทุกครั้งที่เราเห็นรูปบุคคลสำคัญน่ะเราจะรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนดีถ้าไม่มีเขาเนี่ยเราไม่มีวันนี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ปกป้องดูแลพี่น้องประชาชนเขาก็เลยเป็นคนที่ดีมีบุญคุณต่อประเทศเป็นผู้บุกเบิกประเทศเป็นคนปกป้องประเทศเป็นคนสำคัญยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้นแต่ความจริงอ่ะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ใดๆก็ตามครับเมื่อการรวมเกาหลีอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเนี่ยหรือว่าแตกไปแล้วเนี่ยนะครับทั้งสองมหาอำนาจอย่างสหภาพโซเวียตและก็อเมริกาก็เลยทำการจัดตั้งรัฐเป็นของตัวเองไปซะเลยอ่ะงั้นเหนือก็เป็นของตัวเองไปซะงั้นใต้ก็เป็นของตัวเองไปซะต่างคนต่างอยู่ก็จบเมื่อทุกอย่างมันเริ่มเคลียร์เสร็จแล้วทั้งสองประเทศเริ่มที่จะมีแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วทางมหาอำนาจก็เลยแบบอ่ะงั้นฉันกลับแล้วนะสหภาพโซเวียตก็คือถอนทัพกลับและอเมริกาก็ถอนทัพกลับก็ปล่อยให้เหนือกับใต้เนี่ยก็ต่างคนต่างอยู่กันต่อไปทุกอย่างเริ่มจะน่าไม่มีอะไรแล้วล่ะเพราะว่าก็ต่างคนต่างอยู่ต่างก็พัฒนาประเทศที่เป็นของตัวเองไปปรากฏว่าคิมอิลซุงไม่จบฮะเขาบอกว่าเอ้ยเกาหลีใต้เหมือนจะอ่อนแอไงก็ไม่รู้ว่าแก เพราะตอนนี้อเมริกาไม่ได้มา support เกาหลีใต้แล้วเพราะว่ากลับไปแล้วไงแต่ว่าเราอะอยู่ใกล้กับสหภาพโซเวียตเว้ยถ้าเราไปโจมตีถ้าเราไปบุกเนี่ยเราชนะอย่างแน่นอนเพราะว่าเราอะมีความฝันว่าอยากจะรวมเกาหลีให้เป็นหนึ่งเดียวกันใช่ฮะพอคิดแบบนั้นปุ๊บก็รวบรวมกองทัพรวบรวมฝ่ายต่างๆกะว่าจะไปตีเกาหลีใต้ให้แตกรวมทั้งไปขอความร่วมมือจากต่างประเทศครับว่าเฮ้ยฉันจะไปเอาเกาหลีใต้นะช่วยฉันด้วยหลายประเทศครับให้ความช่วยเหลือแบบอย่างจริงจังยกเว้นประเทศจีนสมัยนั้นเป็นของเหมาเจ๋อตงนะครับเหมาเจ๋อตงบอกว่าไม่เอาอ่ะฉันจะไม่ความช่วยเหลือคุณเพราะฉันมีความรู้สึกว่าอเมริกาต้องกลับมาช่วยเกาหลีใต้อย่างแน่นอนฉันไม่ไปยุ่งดีกว่าคือต้องบอกว่าจีนเนี่ยมีความเชื่อว่าอเมริกาต้องมา support เกาหลีใต้แน่ๆถ้าหากว่าเกิดสงครามแต่ว่าเกาหลีเหนือครับกลับบอกว่าไม่มีหรอกเขากลับไปแล้วเขาไม่รู้เรื่องหรอกพอคิดแบบนั้นปุ๊บก็เอาเลยฮะเริ่มเดินทางไปตีเกาหลีใต้ฟาดทุกอย่างที่ขวางหน้าจนกระทั่งกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นั้นแตกยับเลยทีเดียวแล้วก็ดีใจเอ้ยฉันชนะแล้วเราจะรวมเกาหลีใต้ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับเกาหลีเหนืออะไรอย่างนี้ซึ่งในระหว่างที่ตัวเองเนี่ยเข้าไปตีเกาหลีใต้นั้นก็ถูกประณามจากหลายประเทศด้วยกันนะครับว่าเฮ้ยการกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมมันไม่ดีนะเพราะว่าเราก็ลงนามไปแล้วนี่ว่าเราจะต่างคนต่างอยู่ทำไมแหกเงื่อนไขแบบนี้ที่สำคัญในระหว่างที่เกาหลีเหนือเนี่ยกำลังดีใจนะครับว่าเอ๊ะฉันชนะแล้วฉันตีกรุงโซลได้แตกแล้วปรากฏว่าอเมริกา comeback มาฮะใช่ฮะเกิดการฟาดกันระหว่างเกาหลีเหนือกับอเมริกาฟาดไปฟาดมาไม่ต้องถามนะครับว่าใครชนะแน่นอนครับอเมริกาชนะอยู่แล้วโดยที่เกาหลีเหนือก็คือแพ้ยับเยินเลยคือต้องบอกว่าอเมริกาฮะมาฟาดเละเทะจนถึงขั้นแบบเกาหลีเหนือต้องถอยทัพกลับประเทศตัวเองไปเลยอยู่ไม่ได้แล้วไม่งั้นงามไส้แน่ๆซึ่งการ comeback ของอเมริกานี้เนี่ยไม่ได้ comeback มาเพื่อขับไล่อย่างเดียวก็คือลุกลานคืนเหมือนกันฮะแกลุกลานฉันใช่ไหมได้งั้นฉันเอาคืนแกบ้างด้วยความที่ว่าแบบการกลับมาของอเมริกานั้นน่ะเป็นการลุกรานคืนใช่ไหมแต่ว่ามันไปใกล้กับดินแดนของประเทศจีนจีนก็เลยออกมาทำการต่อต้านอเมริกาและร่วมทัพกับเกาหลีเหนืออีกครั้งแล้วก็แบบพยายามควบคุมสถานการณ์ไม่ให้อเมริกาเข้าใกล้เกินไปอะไรอย่างนี้ฟาดกันไปฟาดกันมาจนกระทั่งอเมริกาต้องถอยทัพกลับไปอยู่ที่เกาหลีใต้และอยู่ตรงเส้นแบ่งระหว่างประเทศซึ่งเส้นนั้นมีชื่อว่าเส้นขนานที่38สุดท้ายแล้วเพื่อป้องกันเหตุการณ์ดังกล่าวจะซ้ำรอยจึงมีการทำข้อตกลงสงบศึกในเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2496 ที่หมู่บ้านพันมุนจอมเพื่อยุติปัญหาสงครามที่จะเกิดขึ้นอีกซึ่งบริเวณหมู่บ้านดังกล่าวเนี่ยนะครับเราก็เรียกชื่อว่าเขตปลอดทหารเชื่อไหมครับใดๆก็ตามมีเรื่องราวสุดโอ้โหด้วยนะฮะนั่นคือเกาหลีเหนือไปเขียนประวัติศาสตร์ใหม่โดยเล่าแค่ครึ่งเดียวถ้าหากว่าเราฟังเมื่อกี้เนี่ยครึ่งแรกก็คือตัวเองไปบุกเกาหลีใต้แล้วก็ไปยึดกรุงโซลได้สำเร็จแต่ว่าสุดท้ายแล้วอเมริกาก็คือมาไล่กลับไปได้ใช่ไหมและครึ่งหลังก็คือเมื่อไล่เกาหลีกลับได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยอเมริกาก็ไปรุกรานเกาหลีเหนือคืนบ้างแต่ว่าไปใกล้กับประเทศจีนจีนก็เลยมาช่วยเกาหลีเหนือโดยผลักอเมริกาออกไปจากเส้นขนานที่38ใช่ฮะเกาหลีเหนือไปเขียนแค่ว่าเฮ้ย อเมริกาเนี่ยนะมาบุกเกาหลีเหนือแต่ว่าแพ้ราบคาบเพราะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยผลักอเมริกาออกไปจากเส้นขนาดที่38ได้ซึ่งความจริงก็ไม่ได้พูดต่อนะว่าที่ตัวเองชนะได้เพราะว่ามีจีนคอยช่วยอยู่เห็นไหมแล้วก็ไม่ได้พูดถึงนะครับว่าตอนแรกตัวเองไปตีกรุงโซลแต่ตัวเองอะแพ้กลับมาอย่างเงี้ยไม่ได้พูดแต่เอาล่ะพอคิมอิลซุงแพ้จากสงครามเสร็จปุ๊บก็เลยแบบโอเคสงครามจบแล้วงั้นเรามาพัฒนาประเทศแข่งกันดีกว่าคิมอิลซุงเริ่มนำบุคลากรในประเทศหรือว่าประชาชนนี่แหละมาใช้แรงงานเพิ่มมากขึ้นในการพัฒนาการเกษตรเน้นแรงงานทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศมีสินค้าออกมาวางขายมาวางใช้ต้องบอกกันว่าตอนนั้นน่ะคิมอิลซุงอ่ะไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจแค่คนเดียวแต่ว่ามีหลายคนเยอะมากที่มีอำนาจเกือบเทียบเท่าตั้งหลายคนและมีประมาณ4องค์กรหลักๆ1คือสหภาพโซเวียต2คือจีน3คือฝ่ายคลั่งคอมมิวนิสต์จากประเทศเกาหลีใต้และ4ก็คือนายคิมอิลซุงนั่นแหละดังนั้นเมื่อมี4ปัจจัยหลักๆนั้นทำให้นายคิมอิลซุงเขาจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปพบปะกับองค์กรต่างๆไปพบผู้นำประเทศไปรายงานการกระทำของตัวเองว่าทำอะไรไปบ้างอะไรประมาณนี้ทำให้มีวันหนึ่งฮะในขณะที่นายคิมอิลซุงเนี่ยเดินทางไปที่ต่างประเทศหรือที่ประเทศรัสเซียนั้นมีคนบางกลุ่มต้องการยึดอำนาจจากนายคิมอิลซุงฮะเรื่องใหญ่ไฟกระพริบมากๆกะว่าฉันชนะฉันยึดอำนาจได้จากนายคิมอิลซุงอย่างแน่นอนปรากฏว่าคนส่วนมากไม่เล่นด้วยไม่เอาด้วยสุดท้ายแล้วคนกลุ่มนั้นก็เลยทำการบงฮะยึดไม่สำเร็จแน่นอนครับเรื่องแบบนี้เข้าหูนายคิมอิลซุงอยู่แล้วพอนายคิมอิลซุงกลับมาประเทศเกาหลีเหนือปุ๊บไอคนกลุ่มนี้ฮะก็ถูกทำการลงโทษทันทีภาษาบ้านคือไม่รอดพร้อมทั้งได้รับโทษสูงสุดนั่นคือการสู่ขิตในวันที่ดีฮะหรือบางคนก็หายตัวอย่างไร้ร่องรอยไม่รู้ว่าหายไปไหนหลังจากนั้นนายคิมอิลซุงก็ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยมากขึ้นเพื่อไปรายงานตัวเองนะครับว่าทำอะไรยังไงซึ่งเขาก็ไม่น่าคิดว่าเอ้ยแต่ว่าเราอะไปประเทศตัวเองทำไมเราต้องมาทำการรายงานอะไรแบบนี้ด้วยมันไม่ใช่ที่ของเราไหมอะสุดท้ายก็เลยตัดความสัมพันธ์กับต่างประเทศไปเลยในช่วงนั้นไม่เอารัสเซียแล้วไม่เอาจีนแล้วอยู่คนเดียวก็ได้พร้อมกับตั้งระบบขึ้นมานั่นก็คือระบบพึ่งพาตัวเองโดยตั้งชื่อว่าลัทธิจูเชแน่นอนครับตอนแรกมีพันธมิตรมีคนคอยช่วยเหลือการค้าขายก็เริ่มเฟื่องฟูเริ่มดีขึ้นจู่ๆมาตัดออกแบบนี้ทำให้การค้าขายก็คือชะงักไม่มีการซื้อขายระหว่างประเทศเงินที่เคยกระเตื้องอยู่นั้นก็คือหายไปด้วยทำให้เศรษฐกิจของเกาหลีเหนือก็คือเริ่มแย่หนักมากขึ้นซึ่งตรงกันข้ามกับเกาหลีใต้ในขณะนั้นที่กำลังรุ่งเรืองเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเริ่มก้าวกระโดดเลยฮะและก็ตามครับหลังจากที่มีการตัดความสัมพันธ์กับจีนกับรัสเซียไปแล้วเนี่ยเศรษฐกิจก็เริ่มแย่ลงดิ่งลงประชาชนเริ่มยากจนอดอยากเพิ่มมากขึ้นและความซวยสุดก็คือมีการเกิดอุทกภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นอีกทำให้ประชาชนหนักเข้าปีฮะคือไม่มีกินลำบากหนักมากในช่วงเวลานั้นหนักไม่หนักฮะก็มีคนตายมากถึง3,500,000 คนสุดท้ายนี่ครับพอนานๆไปตัวเองก็เริ่มแบบมีอายุมากขึ้นเริ่มรู้แล้วว่าไปไม่ไหวก็เลยหาคนที่จะมาส่งอำนาจต่อนั่นคือลูกชายคนนั้นมีชื่อว่านายคิมจองอิลหรือว่าพ่อของคิมจองอึนคนปัจจุบันนี้แหละคิมอิลซุงเริ่มเอาคิมจองอิลเข้ามาแล้วก็ทำการสอนประสบการณ์มอบงานต่างๆให้ทำเรียนรู้งานต่างๆแบบทุกอย่างเลยความรู้สึกแบบผู้นำจำลองเลยฮะพอลูกชายเริ่มเป็นงานก็เริ่มวางมือฮะเริ่มจะไม่ทำอะไรแล้วจนเวลาผ่านไปถึงขั้นปี 2537 คิมอิลซุงถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจขาดเลือดซึ่งตอนนั้นเขาก็อายุครบ 82 พอดีนะฮะและตอนที่ตายฮะก็ไม่ได้มอบอำนาจประธานาธิบดีให้กับลูกแต่อย่างใดฉะนั้นพอพ่อตายปุ๊บลูกยังไม่ได้เป็นเนี่ยในปี 2538 นายคิมจองอิลฮะได้ทำการยกเลิกตำแหน่งประธานาธิบดีและแต่งตั้งให้คิมอิลซุงนั้นเป็นประธานาธิบดีแบบตลอดกาลฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะบอกได้ว่าเรามักได้ยินคำว่าผู้นำประเทศเกาหลีเหนือมากกว่าคำว่าประธานาธิบดีถูกต้องไหมครับเพราะว่ามีคิมอิลซุงเป็นประธานาธิบดีตลอดกาลไปแล้วไงนี่แหละเรื่องราวของคิมอิลซุงผู้นำคนแรกของประเทศเกาหลีเหนือบอกเลยว่ามีช่วงเวลาชีวิตที่ค่อนข้างที่แบบแซ่บมากพอสมควรตั้งแต่ชีวิตช่วงที่แบบสงบไม่มีอะไรแล้วก็เริ่มที่จะมีสงครามเริ่มมีการเลือดร้อนเกิดขึ้นเริ่มมีการบริหารนู่นนี่นั่นเพิ่มมากขึ้นแบบโอ้โหเยอะจริงๆเป็นว่าหากคุณมองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเรื่องของใครอะไรยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เดี๋ยวมาอ่านเดี๋ยวมาตอบเลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบาย